จริงๆไม่รู้จักการอบรมกระบวนกรนะคะเพื่อนที่ทำงานแนะนำมาแล้วก็ ศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ คิดว่า คิดว่าสิ่งที่ข้อมูลที่มีกระจายในอินเทอร์เน็ตน่าจากที่เราได้ได้ได้อ่านมา น่าจะช่วยเติมเต็มในการทำงานของเราได้ค่ะก็คือเอ่อต้องรับผิดชอบห้องเรียนแล้วก็ต้องจัดกระบวนการในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนแล้วก็ คิดว่า เราก็คือยังไม่มี เทคนิคยังไม่มีอะไรเลยแล้วก็บางที การจัดการปัญหาของตัวเองกับห้องเรียนก็ยังทำได้ไม่ดีและคิดว่าที่นี่น่าจะมีคำตอบให้ค่ะ ตอนแรกก็คือคาดหวังแค่ว่าอาการที่เราเจอปัญหาที่เราเจอสภาพนักเรียนที่เราเจอสภาพภายในของเราที่เราเจอ ที่นี่จะมีคนพูดถึงมันแล้วก็อาจจะมีคนรู้สึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็คาดหวังว่าถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นให้เราได้เรียนรู้ที่นี่ก็เดี๋ยวจะนำเทคนิคและก็สังเกตคนอื่นๆรวมทั้งกระบวนการที่นี่แล้วก็ ดูว่ามันจะแก้โจทย์ของเราได้ไหม ก็คือเหมือนกับมาหาเทคนิคมาดูวิธีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในสิบวันนี้นะคะมันมีสองอย่างหลักๆของเปียก็คือ อย่างแรกเลยคือได้ เห็นตัวเองจากโจทย์สิบวันที่มีก็คือ เรามี คำถามในการที่เราจะทำงาน ที่เป็นอาจารย์มาก่อนแล้วแบบว่าเราต้องจัดการกับความรู้สึก ข้างในแล้วก็ ความรู้สึกเวลาที่เกิดสถานการณ์แย่ๆในห้องเรียนแล้วเรา ทำมันไม่ได้ดีแล้ว ถึงแม้จะรู้ หลักการนั่งสมาธิรู้เรื่องการปฏิบัติธรรมแต่ว่า มันก็ยังไม่มันมันก็ยังไม่ดีพออะไรเงี้ยค่ะแต่พอพอมาเห็นสถานการณ์ในห้องเรียนที่นี่ว่าว่าการจัดกระบวนการมันเป็นยังไงเราเราเราก็ได้เห็นเข้าไปในตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นก็พัฒนาตัวเองจากข้างในแก้ไขตัวเองจากข้างใน อันนั้นคือส่วนส่วนตัวแต่ว่า ในด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ ที่อยู่ในสิบวันเนี่ยสิ่งที่เปียได้ ได้มากๆที่สุดก็คือว่าการถอดบทเรียนการที่จะหนึ่ง การถอดบทเรียนที่ดีเป็นยังไงแล้วก็เปียได้ ฝึกถอดบทเรียน ฝึกฟังจับประเด็นแล้วก็จะพาห้องเรียนจบลงยังไง อ่าอันนี้ชัดเจนมากค่ะ